พี่มาจากประเทศเดนมาร์กครับโคเปนเฮเกนครับผมตอนนั้นพี่เป็นนักดนตรีเนาะก็ดื่มไวน์ดื่มอะไรเงี้ยแต่ว่าพามาบอกว่าเดี๋ยวองค์พ่อจะล้างข้างในแล้วก็ให้พี่อ่ะแบบหยุดทุกอย่างนับตั้งแต่นั้นมาก็เลยมันก็เกิดปาฏิหาริย์ที่แบบได้กลิ่นไวน์แล้วมันเหม็นนะครับน้องแล้วมันหยุดไปเองเลยพี่ก็เกือบตายหลายครั้งเพราะว่าพี่สอนฟุตบอลบนหิมะเนาะมันก็เส้นเลือดตีบอะไรเงี้ยก็ขอท่านอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยก็มาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> จริงๆเกือบตายหลายครั้งครับ
คนเราอะเนาะทุกคนก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยว บางทีเราคิดอะไรไม่ออกเราก็แบบอุ๊ยพ่อช่วยด้วย เราก็ขอวันเนี้ยที่แบบลูกค้าจะเซ็นสัญญากับเราหรืออะไรแบบเนี้ยให้มันสำเร็จเกิดขึ้นมา ปรากฏว่าได้ พอได้ปุ๊บพี่ก็เลยแบบเป็นที่พึ่งให้เราได้แน่นอนเลย
ผมนะครับได้มีโอกาสไปไหว้พระพิฆเนศที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมเนี่ยจะชอบเอาพวงมาลัยไปถวายท่านนะครับแล้วก็ขอพรท่านอยู่ประจำเลยครับไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ามหาลัยหรือสอบเข้าโรงเรียนอะไรต่างๆตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ผมเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าใหม่มากๆกับเรื่องการมูอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยครั้งแรกเลยแล้วผมก็ได้บูชาองค์พระพิฆเนศรูปเล็กไปจริงตอนนี้คือถ้าชัดที่สุดก็คือผมค่อนข้างที่จะอยากมีงานที่ดีเนาะพอได้ขอพรกับท่านก็ได้มอบโอกาสในการทำงานที่มันดีขึ้นรวมถึงแบบว่างานในอนาคตที่มันแบบว่ารอเราอยู่ถ้าแบบมันดีขึ้นซึ่งแบบตอนนี้อาจจะบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ